สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้จะมา review iPhone 13 นะครับ นี่คือ iPhone 13 Pro Max 256GB ทั้ง 2 เครื่อง และนี่ก็คือ iPhone 12 Pro Max 256GB ทั้ง 2 เครื่องเช่นกัน เรามาดูด้านนี้กัน ซ้ายมือคือ 13 Pro Max สีทอง แต่ตัวเครื่องไม่อยู่ ขอโทษด้วยนะครับ iPhone 13 Pro Max สี Sierra Blue สวยนะ ขวามือคือ 12 Pro Max ทั้ง 2 เครื่อง และซ้ายมือคือ 13 Pro Max ทั้ง 2 เครื่อง สีแตกต่างกันเห็นได้ชัด ขนาดของตัวเครื่องเท่ากัน ด้านข้างเหมือนกันแต่แตกต่างแค่ความเข้มของสี ด้านล่างลักษณะเดียวกันครับ ด้านบนก็เช่นกันครับ เลนส์กล้องของ iPhone 13 จะนูนกว่านิดหน่อยกว่า iPhone 12 แต่รูปทรงยังคงเดิม รูปทรงเหมือนกัน เท่ากัน ดูแล้วก็เท่ากันนะ ไปดูข้อมูลมาแล้ว ติ่งหน้าจอของ iPhone 13 จะเล็กกว่าของ iPhone 12 นะครับ Pro Max นะครับ แต่ก็ยังมีติ่งอยู่ น้ำหนักก็ iPhone 13 จะหนักกว่า iPhone 12 นิดหน่อย แต่จริงๆแล้วก็แทบจะไม่รู้สึกเลย ไม่ได้หนักขนาดนั้น เดี๋ยวมาดูข้อมูลแบบสรุปง่ายๆเลยว่าต่างกันยังไง ชิป A15 vs 14 5 คอกับ 4 คอ แล้วก็ซูม Optical 6 เท่ากับ 5 เท่า แต่ก็มีรายละเอียดปลีกย่อยอีกนิดหน่อย นี้ลองเทียบสีทองของ 12 Pro Max ให้ดู จริงๆ 13 Pro Max ก็คล้ายๆกันครับ สีทอง
สิ่งที่ iPhone 13 แตกต่างกว่า iPhone 12 ก็คือการถ่ายภาพแบบมาโครแล้วก็โหมด Cinematic ในการถ่าย video ครับ